สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้ที่มารายงานพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้าเกี่ยวกับฝนโดยเฉพาะเลยขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาดูกันว่า สิบ วันหลังจากนี้ฝนจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ช่วงนี้บ้านเราฝนเริ่มน้อยลงบ้างนะคะ ทางภาคเหนือทางภาคอีสานตอนบน ทั้งการกระจายเชิงปริมาณและพื้นที่แต่ยังคงเกิดขึ้นได้บ้างบางจุดบางพื้นที่ ในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ อากาศจะเริ่มร้อนขึ้นหลาย ๆ ท่านมาคอมเมนต์บอกว่าอากาศร้อนมาก ก็ระมัดระวังเป็นลมแดดด้วยค่ะ คาดว่าในสัปดาห์นี้ทิศทางลมจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และกลายเป็นมรสุม เป็นสัญญาณการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝน เดี๋ยวถ้าทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกี้จะมารายงานให้ทราบ และฝนจะเริ่มเยอะขึ้นกลับมาเยอะอีกครั้ง ตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เดี๋ยวกี้มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย